Chapter 9 Occupations บทที่ 9 อาชีพ บทที่ 9 เรื่องอาชีพ ในบทเรียนนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ที่พบเห็นได้บ่อยๆ และรูปประโยคสั้นๆ ง่ายๆ เช่น ในอนาคตคุณอยากเป็นอะไร ฉันอยากเป็น เป็นต้น สำหรับนำไปฝึกพูดเพื่อสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ เรามารู้จักอาชีพต่างๆกันดีกว่าค่ะ อาชีพแรก teacher teacher คุณครู doctor doctor คุณหมอ nurse nurse พยาบาล dentist dentist ทันตแพทย์หรือหมอฟัน butcher butcher คนขายเนื้อ actor actor นักแสดงชาย actress actress นักแสดงหญิง singer singer นักร้อง dancer dancer นักเต้น barber barber ช่างตัดผม police police ตำรวจ soldier soldier ทหาร tailor tailor ช่างตัดเสื้อ taxi driver taxi driver คนขับแท็กซี่ motorcycle taxi driver motorcycle taxi driver คนขับวินมอเตอร์ไซค์ Cook cook กุ๊ก พ่อครัว แม่ครัว Baker baker คนทำขนมปัง มาดูที่คำถามกันค่ะ คำถาม What do you want to be in the future? What do you want to be in the future? ในอนาคตคุณอยากเป็นอะไร หรือในอนาคตคุณอยากประกอบอาชีพอะไร คำตอบ I want to be a teacher. I want to be a teacher. ฉันอยากเป็นคุณครู อันนี้เป็นตัวอย่างคำถามและคำตอบนะคะ มาทบทวนกันค่ะ คำถาม What do you want to be in the future? What do you want to be in the future? นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ คำตอบ I want to be. I want to be. ในช่องว่างข้างหลังประโยคตรงนั้น นักเรียนใส่ชื่ออาชีพที่นักเรียนต้องการเป็นในอนาคตลงไปได้เลยค่ะ เรื่องภาษาเป็นเรื่องของการฝึกฝน นักเรียนอย่าลืมฝึกฟัง ฝึกพูด ฝึกอ่าน ฝึกเขียนให้เยอะๆนะคะ และนักเรียนจะยิ่งเก่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ